สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงเขาตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2566 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในตรงนี้จะมีการติดต่อคอนแทคกลับมาไหมเอ่ย ดูพลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ 8 ดาบนะ Page of Swords The World ค่ะ The Hanged Man ในตอนนี้ก็บอกเลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณทุกข์คุณกังวลใจ คุณไม่สามารถจะตัดเขาออกจากใจได้เลยค่ะ ตรงนี้ต้องยอมรับว่ารักหลงนะ แล้วก็ยังรอเฝ้ารอโอกาส เฝ้ารอเวลาให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ เครียดค่ะ ที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างสาหัสสากรรจ์นะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ เพราะว่ารักมากก็เจ็บมาก รักมากก็ช้ำมากนะคะ พลังงานของ5ดาบ คุณกับเขามีปัญหามีประเด็นกันเนาะก่อนที่จะหายหายเงียบๆกันไปอะค่ะ10ดาบขึ้นมาตอกย้ำนะ ค่อนข้างที่จะเครียด เครียดจนถึงขั้นที่ชาวธาตุลมในหลายๆคนอาจจะนอนไม่หลับ อาจจะกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเลยเนาะ เพราะว่า มันรู้สึกทุกข์ใจรู้สึกแบบ มันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ9ถ้วยนะคะ3ถ้วย จริงๆแล้วคิดวาดฝันสร้างอนาคตไว้กับเขาไปเยอะเลยนะในตรงเนี้ย แล้วก็พอมันผิดหวังพอมันแบบมาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยก็รับไม่ได้นะคะEight of Swords มาปิดท้ายเนาะค่ะ พลังงานในตรงนี้ก็บอกเลยว่าชาวธาตุลมนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่ทำใจ อยู่ในช่วงเวลาที่คิดทบทวนตัวเองค่ะ ว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ยังไง เหมือนมันมืดแปดด้าน มันไม่สามารถที่จะ เห็นทางได้เลยว่าเขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือว่า เขาจะชัดเจนกับคุณแค่ไหน เขาคิดอะไรยังไงเขาไม่ตอบมาในตรงนี้ชาวธาตุลมเครียดกดดันค่ะ ค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ออกแนวเจ้าชู้ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะดื้อๆรั้นๆนิดนึงเนาะ แต่เป็นคนที่ถ้าใครคุยด้วยแล้วจะรู้สึกถูกคอถูกใจค่ะ คนคนนี้นะ มีพลังงานของ The World เข้ามาค่ะ ยังไงแล้วมันเหมือนกับว่า คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้พบกันอีกครั้ง มีโอกาสที่จะได้คุยได้เคลียร์ใจกันนะในตรงนี้ การเคลียร์ใจก็อาจจะเป็นการเคลียร์ในปมในปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา หรือว่าการที่คุณจะได้มีโอกาสได้คุยกับเขาใน เรื่องราวที่มีปัญหาที่มีประเด็นมาแล้วยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้เปิดใจคุยกันนะคะ ในตรงนี้มีโอกาสที่จะได้เปิดใจคุยกัน มีโอกาสที่จะได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถือว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีอะค่ะ ถ้าเผื่อว่าคุณกับเขาจะได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใจเขาคิดยังไงอยู่คะในตอนนี้นะ ใจเขาคิดอะไรอยู่เอ่ย 8ไม้นะคะ 10ไม้ ก็ถือว่าที่ผ่านมาเขาก็คิดที่จะมาเคลียร์ใจกับคุณเหมือนกันนะ ที่ผ่านมาก็รู้แหละว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆอะค่ะ มันก็เกิดขึ้นทั้งจากตัวเขาแล้วก็ความไม่เข้าใจกันระหว่างคุณกับเขา ในตรงนี้ที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าเขาพยายามอดทน เขาพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น หรือว่าเพื่อปรับตัวเข้าหาคุณค่ะ แต่มันก็ไม่ดีขึ้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่องของเวลาที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ที่หลังๆมาเนี่ยคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยได้เจอกัน และก็เรื่องของบุคคลที่3ที่เข้ามาค่ะ เขาอาจจะมีคนเข้ามาขอคบ ขอโอกาส ขอคุย ขอดีลอะค่ะ แล้วเขาอาจจะเหมือนกับเข้ามาแล้วเอาอกเอาใจกันอะ ทำให้เขาอาจจะไขว้เขวไป ทำให้เขาอาจจะรู้สึกดีกับใครคนนั้นนะคะ ทำให้เกิดปัญหาของ รักซ้อนซ่อนรักการแอบชอบแอบปิ๊งเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของสามไม้นะคะ ก็มีพลังงานของการที่อยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับชาวธาตุลมนะ อยากจะกลับมาคุย อยากจะกลับมา ลองเคลียร์ใจกันว่าที่ผ่านมาเขากับคุณอาจจะไม่ได้คุยกันเลยกับเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้น มีแต่การทะเลาะกันแล้วก็เงียบหายกันไป ในตรงนี้เขาอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ Queen of Swords เขาตัดสินใจแล้วเนาะว่ามันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น The Fool ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ ในตรงนี้เหมือนเขาก็ไม่อยากจะเครียดไม่อยากที่จะกดดันตัวเองนะคะ Queen of Cups ใจหนึ่งก็ยังมีคุณอยู่นะ ยังนึกถึงยังคิดถึง ยังคิดถึงวันเวลาเก่าๆ ยังคิดถึงตอนที่มีคุณอยู่ด้วยกัน หรือว่าตอนที่คบกับคุณนะคะ ในตรงนี้เขายังคิดถึงนะ ณ ตอนนี้นาทีนี้กลับมาทบทวนค่ะว่าจะ กลับมาเคลียร์ใจกับคุณยังไง หรือว่าจะมาเคลียร์ใจกับคุณดีไหมในตรงนี้ค่ะ คิดทบทวนอยู่นะเนี่ยค่ะ พลังงานของความคิดถึงนะคะ Queen of Pentacles ยังไงแล้วในใจลึกๆยังมีคุณยังเฝ้าแบบ เหมือนกับ ปล่อยให้เวลาผ่านไปเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเขาอะจริงๆแล้วเขาต้องการใครกันแน่ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังคิดถึงคุณแล้วยังอยากที่จะกลับมาคุย อยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขา move on จากคุณได้หรือยังคะ เขา move on จากชาวธาตุลมได้หรือยังเอ่ย The Hanged Man ค่ะ 5 เหรียญ 3 ดาบ ค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าเขายังตัดใจจากคุณไม่ขาดนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมานะ อาจจะเป็นเรื่องของมือที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง บุคคลที่3ที่มาทำให้คุณทั้งคู่อะค่ะ ห่างกันไป มีเรื่องให้โกรธ มีเรื่องให้งอนกันไปอะนะ ในตรงนี้ค่ะ พลังงานของ7ดาบ Eight of Swords โอเคค่ะ ยังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ ยังไม่ได้ move on นะคะ เพราะว่ายังรักยังผูกพัน ยังไงแล้วยังมีพลังงานของ7ไม้ 5ถ้วย The Tower ค่ะ ก็บอกเลยว่าในตอนนี้เขาไม่ได้มีความสุขอย่างที่คุณคิด หรือว่าคุณคิดว่าเขาอาจจะมีความสุขที่แบบไปเจอคนใหม่ๆอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีความสุขค่ะ สิ่งที่เขาไปเจอมันคือแบบไม่ได้เป็นอะไรที่เขาไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิด เขาค่อนข้างที่จะเครียดซีเรียสอยู่พอสมควรมีปัญหามีประเด็นกันเหมือนกันค่ะ ในตรงนี้นะ เขาคิดที่จะกลับมาเคลียร์ใจ คิดที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ถึงเขาแบบ อาจจะเงียบไป แต่เขาไม่ได้คิดที่จะ move on ค่ะ ยังไงแล้วคุณยังอยู่ในใจเขา และในตอนนี้ค่ะ Eight of Hearts เข้ามาด้วยเนาะ เขาอาจจะกลับเข้ามาแบบ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ ในตรงนี้นะ มีพลังงานที่เขาจะกลับเข้ามานะคะ ปิดท้ายด้วย Wheel of Fortune ค่ะ Wheel of Fortune เข้ามานะคะ ชัดเจนนะคะว่าในหลายๆคู่นะคะ เป็นไปได้สูงมากเลย 90% นะ ที่คนรักของคุณจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณกลับเข้ามาเหมือนอย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยด้วยซ้ำนะคะ ในตรงนี้ จะมีการกลับเข้ามาพูดคุยกัน จะมีการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันใหม่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าเขามีคนใหม่หรือยังคะ เขามีคนใหม่หรือยังเอ่ย 9ถ้วยค่ะ Eight of Hearts นะ 6ถ้วยก็มีนะคะที่ผ่านมาที่หายหายไปก็มีคนเข้ามาดีลกับเขาเหมือนกัน The Chariot Queen of Cup 4ถ้วย แต่เหมือนว่ายังไปกันไม่ได้ราบรื่นหรือว่ายังไปพูดง่ายๆค่ะว่าไปกันไม่รอดนะในตรงนี้ 3ถ้วย 6เหรียญค่ะ Queen of Swords โอเคนะคะ พลังงานของเขาก็ชัดเจนนะว่าที่ผ่านมาค่ะ เดท เขามีคนคุย เขามีคนเข้ามาคบ มีคนเข้ามาดีลใหม่ แล้วก็เหมือนกับคุยกันไปสักพักหนึ่งอะ แล้วเหมือนกับมีปัญหา มีประเด็นนะคะ มันไปต่อกันไม่ได้ในตรงนี้เนาะ ก็มีการเหมือนอยากจะจบความสัมพันธ์ หรือว่ามีการหยุดความสัมพันธ์ในตรงนี้ระหว่างเขากับใครอีกคนนึงอะค่ะ แล้วมันเหมือนกับว่าทำให้เขาได้คิดได้ว่าจริงๆแล้วอะ ยังไงแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาอะค่ะในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะตัดเขาจากใจได้ไหมคะในตรงนี้นะ ชาวธาตุลมนะคะ จะตัดใจจากเขาได้ไหมเอ่ย ขอพลังงานของไพ่5ใบค่ะ Page of Swords 10 ดาบ ค่อนข้างที่จะยากนะคะในตรงนี้ เพราะว่ามีพลังงานของความคิดถึงของความรักยังอยู่นะ Page of Cups Eight of Heart นะคะ แล้วก็ Queen of Wands มีแต่พลังงานของความมั่นคงของความรักความ เขาเรียกความชัดเจน ความจริงจังอะค่ะ สำหรับตัวชาวธาตุลมแล้วนะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าตัดใจจากเขาไม่ได้ค่ะ ยังต้องการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ยังต้องการเขากลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ ยังไงแล้วใจยังรักยังผูกพันค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะกลับมาจริงๆไหมคะ เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับชาวธาตุลมไหม The Chariot ค่ะ สี่ไม้ สามเหรียญ Eight of Pentacles และ2เหรียญนะคะค่ะยังไงแล้วเขาก็จะกลับมาเคลียร์ใจกับชาวธาตุลมนะเป็นไปได้สูงค่ะพลังงานในตรงนี้เพราะมีทั้ง Eight of Pentacles และ2เหรียญขึ้นมานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดอยากที่จะกลับมาคบกันเหมือนเดิมอยากที่จะกลับมาจริงจังกันเหมือนเดิมค่ะในตรงนี้มีพลังงานนะคะว่ายังไงแล้วคิดถึงและยังอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ ตัดไม่ขาดนะในตรงนี้ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ Queen of Swords ค่ะไพ่ใบแรก7ดาบ The Sun 4ดาบค่ะ9ดาบ Strength Page of Pentacles Justice Eight of Cups King of Wands โอเคค่ะในตรงนี้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะก็บอกเลยว่าจะพบกับ ปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆที่คุณกับเขามีปัญหามีประเด็นกันนะคะกลับมา return คืนดีกลับมาเคลียร์ใจกันถามว่าโอเคไหมโอเค happy ending ค่ะแต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะมันก็หนีไม่พ้นปัญหาที่คุณกับเขาเคยมีประเด็นกันมาค่ะ ปัญหาเรื่องการทะเลาะเรื่องการหึงหวงกันนะคะในตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นนะมันก็เหมือนกับอะไรอะไรกับเรื่องเดิมๆอะที่มันจะกลับมาเกิดขึ้นกับคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะบางครั้งบางทีเคลียร์ใจกันไปแล้วนะแต่พอเวลาผ่านไปก็เหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันวนเวียนกลับมาอยู่ที่เดิมจุดเดิม แต่ก็บอกเลยว่ายังไงเราก็ยังมีพลังงานของการอยากอยู่เคียงข้างกันนะคะยังไม่ได้อยากที่จะตัดขาดจากกันนะยังอยากต้องการความชัดเจนคุณยังอยากชัดเจนกับเขา คือต้องการให้เขาชัดเจนจริงจังกับคุณนะคะเพราะยังไงแล้วคุณเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ยคุณก็ต้องการให้เขาจริงจังมาเลยชัดเจนมาเลยอ่ะไม่ต้องรอให้คุณต้องคิดให้กลุ้มใจอะค่ะในตรงนี้คุณยังไงแล้วคุณจริงจังคุณชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองคุณชัดเจนกับความสัมพันธ์นะ ไม่อยากคบแบบเล่นๆไม่อยากคุยแบบแก้เหงาแก้เซ็งค่ะอยากที่จะมีอนาคตร่วมกันเลยนะ ค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะราศีเมถุนตุลและกุมนะคะถามว่าเขาตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยังยังนะคะในตรงนี้มี พลังงานของความคิดถึงและยังอยากที่จะกลับมาเคลียร์ใจอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะในตรงนี้ค่ะเป็นไปได้ว่าในหลายๆคู่นะคะยังไงแล้วได้กลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาคบกันใหม่ดีลกันใหม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จะเจอกับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆค่ะกลายเป็นปัญหาของความหึงหวงเป็นประเด็นที่จะทะเลาะกันได้อยู่บ่อยครั้งค่ะในตรงนี้ก็บอกเลยว่าต้องแบบ เคลียร์ใจกันจริงๆแล้วต้องจบกับเรื่องเดิมๆจริงๆไม่ต้องพูดถึงอะค่ะในตรงนี้จะทำให้คุณกับเขาไปต่อกันได้นะเพราะว่ายังไงแล้วถ้ายังวนเวียนอยู่ในเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแล้วอะคุณจะเหมือนย่ำอยู่ที่เดิมแล้วก็เหมือนมีปัญหามีประเด็นกันกับเรื่องเดิมๆอะค่ะยังไงแล้วก็ขอให้คุยให้ปรับความเข้าใจกันให้ดีๆนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ